กรมพละชวนคุณไปร่วมงานวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เสียงอีสานปะทะบานเย็นรากแก่นนะครับสองราชินีหมอลำที่ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะฮะเวทีนี้จัดเต็มเลย ฟรีคอนเสิร์ตด้วยตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ไปพบกันได้ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ วันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะบ่ายสี่โมงไปกันเลยครับ ไปกันให้เยอะที่สุด นอกจากจะได้ดูคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยนะครับมีนกน้อยอุไรพรบานเย็นรากแก่น คุณแคนดี้รากแก่น ดวงดีศรีวิชัย แล้วก็บ่าววีด้วย ทั้งหมดเต็มวงเลยนะฮะจัดเต็มโอ้หางเครื่องเนี่ยในฤดูกาลใหม่ของแม่นกน้อยนี่อลังการ รากแก่นแฟมิลี่ก็เตรียมโชว์เด็ดๆไว้เยอะมากงานนี้พลาดไม่ได้ พร้อมกับร่วมกันถวายพระพร ผ่านจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ด้วยนะฮะแล้วได้ชมภาพพระภูมิฟ้าน้อมโน้มลมดินครับเป็นนิทรรศการภาพวาดนะครับ ซึ่งอาจารย์กวงเนี่ยได้เป็นคนวาดแล้วก็มีรูปนะฮะที่สวยงามเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับ ที่ได้โอ้มีการทำให้กับประชาชนเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสวยงามมากๆ ต้องไปชมกันนะครับเนี่ยไปฟังดูซิว่าเสียงอีสานเขาจะชวนคุณไปร่วมงานกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นแก๊งของพระเอกกันบ้างเอ๊ะแต่ทำไมมีปล่อยฝ้ายวะ <laughs> ปล่อยฝ้ายเป็นพระเอกจังใดนี่ว่าเป็นตลกบ่
สวัสดีครับสำหรับผมปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
ครับผมบุญหลงคอปเตอร์ไฟครับผม ครับผมชาศิริเทพครับ ครับผมทอฟฟี่สีผู้เวียงครับ
ครับสำหรับทีมงานของเราก็คือพระเอกหนุ่มจากทีมงานเสียงอีสานครับมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคอนเสิร์ตสำหรับวันที่สองธันวาคมคอนเสิร์ตที่ยังครับบ่าวชาติครับ
คอนเสิร์ตร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดินครับผม
ครับบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ชมฟรีตลอดงานครับผม
เบิ้งฟรี
แม่นแล้วครับ
อุ้ยมีอย่างแน่นอกจากเสียงอีสาน
นอกจากทีมงานเสียงอีสานแบบเต็มวงแล้วเต็มวงแล้วเนาะแต่ยังมีศิลปินอีกมากมายมาขึ้นเวทีของเราเพราะว่าสิเป็นแม่บรรเย็นลาแกน
ครับ
บาวี่อ่า
โอ้เยอะแยะ
เยอะแยะครับผม
นะครับ
อย่าลืมไปแล้วกันครับวันที่สองธันวาคมนี้ครับ
ครับอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อวันที่สองธันวาคม
ที่สนามศุภชลาศัยครับ
ในคอนเสิร์ต
ร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดินครับ
อย่าพลาดครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคณะเสียงอีสานครับที่จะมาเจอกับเราในวันอาทิตย์นี้นะครับ